นี้เป็นการวัดแบบวัดที่นอนนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 92 ความยาวของผ้านะครับ อันนี้คือหั่นเรียบร้อย อันนี้คือตัดแล้ว ตอนนี้จะแต่งนะครับ เริ่มหั่นอย่างนี้เลยนะ ใช้มีดบาง เขาเรียกมีดอะไรอะ บ้านสับมะละกอ มีดธรรมดานะครับ ต้องหั่นออกอย่างนี้นะ ตัวที่เศษนี้ ตัวที่เศษตัดออกไม่ต้องทิ้งนะครับ เอาไว้ถักเปได้ เอาไว้ถักเปได้ หั่นออกมาแล้ว ออกมาประมาณนี้ อันนี้คือเอาไว้ถักเปได้นะคะ สารพัดประโยชน์นะทุกคน ไม่ใช่ทิ้งได้นะ นี่คือสำเร็จนะคะ รอตัดแบบ รอขึ้นแบบเลยนะ ทีเนี้ย รอขึ้นแบบนะ แป๊บนึง วันนี้เราขึ้นแบบนะคะ ตัดแบบเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นแบบนะ ตอนนี้ตัดก่อนนะ ตัดเป็นชิ้นๆก่อนนะทุกคน ขึ้นแล้วก็ตัด ขึ้นแล้วก็ตัด อันนี้จะเป็นการแยกชิ้นนะคะ ใช้กรรไกรแหวกชิ้นออกมาคนละชิ้น อย่างละชิ้น อันนี้คือการตัดแบบก่อน ตัดแยกชิ้นที่นอนก่อนนะคะ แล้วก็ยกลง เอายกลงมาก่อนนะคะ คือเข้าแบบ เราจะเข้าแบบนะคะ ตามตะปูนะ เราจะเอาหน้าผ้าที่ไม่ถูกต้องนะ ออกมาก่อน เอาหน้าที่ถูกเข้าไปข้างใน แล้วก็เสียบตามรอยตะปูเลยนะคะ เสียบตามรอยตะปูไว้ให้ช่างเย็บนะ ดูแล้วแสงมันไม่ค่อยได้ แสงมุมกล้องมันไม่ได้ เหมือนแสงมันไม่ค่อยได้ เสียบตามรอยตะปู ตรงนี้น่าจะได้ แล้วก็พับเก็บ นี่พับไว้ให้เรา เดี๋ยวเราจะไปประกอบลูกอีกทีนึงนะคะ ขึ้นเลย เสียบตะปูเหมือนเดิม ทำแบบนี้จนครบเลยนะคะ ทำแบบนี้หมดเลยนะ เจาะทุกรู แล้วก็เอาไปเย็บ เรียบร้อย ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ